ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผม
หน้าที่ 55 นะครับนะ upload5 วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.5 นะครับผม ข้อที่ 3 นะครับก็บอกว่า read the dialogues นะครับให้อ่านบทสนทนาเมื่อกี้นะครับ again อีกครั้งหนึ่ง and mark ให้ทำเครื่องหมายนะครับ the sentence ประโยคต่างๆว่าถูกต้องนะครับหรือว่าผิดนะครับ ข้อแรกนะครับ Miss Waller was walking her dog with a friend of hers when there was an explosion นะครับ explosion ในที่นี้ก็คือไฟไหม้นะครับนะเสียงดังระเบิดปงปังขึ้นมานะครับนะเขาบอกว่า Miss Water กำลังจูงสุนัขไปเดินเล่นกับเพื่อนถูกต้องหรือเปล่า ข้อนี้ถูกต้องนะครับ ข้อ 2 The people inside the building were calling out ผู้คนที่อยู่ในตึกนะครับกำลังตะโกนเสียงร้องขอความช่วยเหลือ อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ ข้อ 3 Miss Water was shocked Miss Water นะครับเกิดอาการช็อกขึ้นมาเลยนะครับ พอเห็นไฟไหม้ตึกก็ถูกต้องนะครับ Chester was chasing a cat Chester นี่เป็นชื่อสุนัขนะครับนะกำลังวิ่งไล่แมว อันนี้ผิดแน่นอนครับ ข้อที่ 5 ครับ Chester and Jack rescue a woman from the burning building นะครับ Chester นะครับชื่อสุนัขและก็แจ็คนะครับเจ้าของสุนัขนะครับ ให้ความช่วยเหลือผู้หญิงนะครับ จากตึกที่กำลังโดนไฟไหม้อันนี้ไม่ใช่นะครับนะ เพราะว่าได้ไปช่วยเหลือเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับนะไม่ได้ช่วยเหลือผู้หญิงนะครับ ช่วยเหลือ a boy นะครับข้อนี้ผิดครับ The firefighter saved three people นะครับผู้พนักงานดับเพลิงได้ช่วยเหลือผู้คนเอาไว้สองสามคน อันนี้ผิดนะครับนะจริง ๆ แล้วเป็นสองคนเองนะครับ ผิดนะครับ จบนะครับนะคุณครูแปลให้สดๆนะ ไม่ได้เขียนคำแปลให้ ไปรวดเร็วเลยครับ ให้ use the words นะครับ ให้ใช้คำศัพท์ in the check this book นะครับ ใน check this book นะครับ เพื่อทำ to make sentences เพื่อแต่งประโยคนะครับ based on นะครับ โดยอ้างอิงหรือว่าขึ้นอยู่กับบทสนทนาเมื่อกี้นะครับนะ นั่นก็คือคุณครูนำคำศัพท์ตัวสีเขียวๆนะครับนะมาแต่งประโยคให้เข้ากับบทสนทนาเมื่อกี้นะครับ นั่นก็คือนะครับ Chester นะครับ ซึ่งเป็นชื่อสุนัข start barking wildly เริ่มนะครับเห่าหอนอย่างกึกก้องนะครับ อย่างเสียงดังก้องไปไกลนะครับ when he saw the fire เมื่อมันเห็นเพลิงไหม้นะครับนะ People were screaming นะครับ ผู้คนกำลังตะโกนเสียงร้องนะครับ กรีดเสียงร้องนะครับ from inside จากด้านในตึกนะครับ from the building. They climb up นะครับ พวกเขาปีนขึ้นไปนะครับ ก็คือเจ้าของสุนัขนะครับ แจ็คนะครับ แล้วก็สุนัขนะครับ ได้ปีนเข้าไป to help the boy เพื่อที่จะช่วยเหลือเด็กผู้ชาย Jack follow Chester นะครับ แจ็คนั้นเดินตามนะครับ หรือวิ่งตามสุนัขที่ชื่อเชสเตอร์ไปนะครับ as เพราะว่า he ran toward the building. He ในที่นี้คือสุนัขนะครับ สุนัขนั้นวิ่งตรงไปยังตึกที่โดนไฟไหม้แล้วนะครับ แจ็คก็เลยวิ่งตามไป The building collapsed because of the fire นะครับ ส่วนตึกนั้นก็ล้มพังทลายถล่มลงมานะครับนะไม่ใช่ล้มถล่มลงมา เพราะว่าโดนไฟไหม้นะครับ The firefighter put out the fire นะพนักงานดับเพลิงก็ได้ดับเพลิงนะครับ ได้ดับไฟ Jack and Chester save a little boy ทั้งแจ็คและก็เชสเตอร์นะครับ ชื่อสุนัขก็ได้ปกป้องชีวิตเด็กน้อยคนหนึ่งเอาไว้นะครับ Jack and Chester's friend was very proud of them for saving the little boy. แจ็คนะครับ แล้วก็เพื่อนๆของเชสเตอร์แหมเพื่อนของเชสเตอร์เลยนะครับ ในที่นี้ใช้คำว่าเพื่อนของเชสเตอร์ ก็ไม่เป็นไรนะครับนะเชสเตอร์เป็นชื่อสุนัขเกิดความภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับนะที่ได้ช่วยเหลือเด็กผู้ชายคนหนึ่งเอาไว้ There was a loud explosion นะครับ มันมีเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างหนักอย่างแรงนะครับ The smoke and fire came out of the building. ทั้งควันไฟนะครับ แล้วก็เปลวไฟก็พุ่งออกมาจากตึกนะครับ The building was burning down นะครับ และตึกนั้นก็กำลังโดนไฟไหม้นะครับนะ นี่คือคำศัพท์ตัวสีเขียวจากใน Word Checking Box นะครับนำมาแต่งเป็น past continuous tense นะครับ ให้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเมื่อกี้ มาดูกันต่อครับ past continuous tense นะครับ ที่เป็นประโยค interrogative คือเป็นประโยคคำถาม แล้วก็คำตอบสั้นๆนะครับนะ นั่นก็คือถ้าเป็นประโยคคำถามก็เอา was กับ were ขึ้นหน้านั่นเองนะครับนะ Was I running เป็นการถามตัวเองอันนี้ไม่ค่อยนิยมใช้นะครับนะเขาก็เขียนให้เห็น ฉันกำลังวิ่งหรือเปล่า Yes, I was. No, I wasn't. Were you running? คุณกำลังวิ่งหรือเปล่า Yes, you were. No, you weren't. อันนี้เป็นการแต่งให้เห็นตัวอย่างนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเวลาเราถามคนอื่นเราต้องถามว่า were you running นะครับ เวลาเพื่อนตอบก็จะตอบว่า yes, I was นะครับนะ ถามว่า were you running เวลาตอบตอบ yes I was นะครับ แต่อันนี้เขาทำให้ดูนะครับนะว่า yes you were โอเค นักเรียนเข้าใจนะครับนะเวลาใช้จริงๆเนี่ยเราไปถามเพื่อนเนี่ย บอกว่า were you running คุณกำลังวิ่งใช่ไหมเมื่อวานนี้ yesterday เมื่อ the fire burned down the building ในขณะที่ไฟกำลังเผาไหม้ตึกอยู่นั้นนะครับนะเขาก็ตอบว่า yes I was นะครับนะไม่ใช่ yes you were นะครับ เข้าใจตามนี้นะครับ โอเคครับ นอกนั้นเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรนะครับนะเพียงแต่นักเรียนใช้ให้ถูกว่า were นำหน้าประธานพหูพจน์ was นำหน้าประธานเอกพจน์นะครับ สวัสดีนะครับน้องที่ทำขนมนะครับนะใช้ชื่อ Facebook ก็ไม่เป็นไรนะครับนะแต่ว่าจำได้ครับจำได้ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาทักทายที่ผมกำลังสอนภาษาอังกฤษนะครับ โอเคครับมาดูภาพกันนะครับผมภาพ A B C D นะครับผมภาพ A นะครับเขาบอกว่านะครับนะจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ firefighter นะครับพนักงานดับเพลิงนะครับนะโอ้ทักทายภาษาอังกฤษเข้ามาเลย Good morning โอเค Good morning how are you นะครับนะซึ่งเป็นการสนทนาพื้นๆนะครับ Good morning how are you I'm fine thank you and you เป็นต้นนะครับ ภาพ B นะครับผมก็จะมีคำศัพท์ว่า a man นะครับผู้ชายนะครับมี watch TV ครับดูทีวีมีโซฟานะครับนะโซฟา มี window หน้าต่างนะครับนะแล้วก็มี curtain นะครับซึ่งแปลว่าผ้าม่านนะครับนะ curtain แล้วมีคำว่า orange juice นะครับก็คือมีน้ำส้มคั้นด้วยนี่นะครับนะน้ำส้มคั้นนะครับไม่ใช่น้ำส้มคั้น ส่วนภาพ C นะครับผมก็จะมี firefighter นะครับคือพนักงานดับเพลิงนะครับนะนี่พนักงานดับเพลิง มี climb up นะครับคือการปีนขึ้นไปนะครับ มี ladder นะครับคือบันได help ขอความช่วยเหลือนะครับ ส่วนภาพ D ก็จะมี window หน้าต่าง แล้วก็มี mobile phone ก็คือโทรศัพท์มือถือนะครับมาดูคำสั่งกันนะครับคำสั่งก็บอกว่าให้ form นะครับให้ทำรูปแบบ complete question นะครับให้ทำคำถามให้สมบูรณ์ แล้วก็ให้ตอบเลยนะครับนะเขาก็เขียนมาให้แล้วเพียงแต่เราเรียงสมัยแค่นั้นเองนะครับ ก็คือเรียงใหม่เป็น Was Mrs. Waters walking her dog when the fire broke out? Yes, she was. นั่นก็คือ Miss Waters นะครับกำลังจูงสุนัขเดินเล่นอยู่ใช่ไหมนะครับ เมื่อไฟกำลัง broke out broke out แปลว่ากำลังเกิดขึ้นนะครับนะคือไฟกำลังไหม้นั่นเองนะครับ ก็ตอบว่า yes she was ข้อที่2เขาให้คำว่า it กับ rain มานะครับ ก็แต่งเสียใหม่ว่า Was it raining นะครับ ฝนกำลังตกหรือเปล่านะครับ เมื่อวานนี้นะครับนะถามเป็นอดีต ก็เลยตอบว่า no it wasn't หรือ yes it was เป็นต้นนะครับ Were flames coming out? Flame แล้วเปลวไฟนะครับ เปลวไฟนั้นกำลัง coming out the building กำลังพุ่งออกมาจากตึกนะครับ ใช่หรือไม่ ก็ตอบ yes they were หรือว่า no they weren't นะครับ แต่ความเป็นจริงก็คือ yes นะครับ Were people shouting for help? ผู้คนกำลังตะโกนเพื่อขอความช่วยเหลือใช่ไหมก็ yes they were. Were pieces of the building falling นะครับ ชิ้นส่วนของตึกกำลังหล่นลงมาใช่ไหมก็ yes they were. Were the firefighters นะครับ helping people put out of the building? พนักงานดับเพลิงนะครับกำลังช่วยเหลือผู้คนเพื่อที่จะออกมาจากตึกใช่หรือไม่ก็ yes they were. ไปอีกนิดหนึ่งนะใกล้จะจบแล้วนะครับนะ use the words นะครับให้ใช้คำศัพท์ to ask and answer ให้ถามแล้วก็ตอบนะครับเขาให้คำศัพท์เหล่านี้มานะครับ ก็นำมาแต่งเป็นให้ใช้เป็น past continuous tense นะครับนะตัวอย่างนะครับก็เขียนมาให้เป็นว่า Were you playing tennis yesterday afternoon? เมื่อวานตอนบ่ายนะครับ คุณกำลังเล่นเทนนิสใช่ไหม ตอบว่า no ก็ no I wasn't นะครับ ถ้า yes ก็ yes I was นะครับ I was studying English แต่ถ้า no นะครับ ก็ตอบว่า no I wasn't เสร็จก็ต้องบอกด้วยนะครับว่าไม่ได้กำลังเล่นเทนนิสแต่ฉันกำลัง was studying English ฉันกำลังเรียนวิชาภาษาอังกฤษอยู่เป็นต้นนะครับ ดังนั้นข้อ2ถึงข้อ 6 ก็มาดูกันเลยนะครับผม ข้อ 2 นะครับ Were you watching TV at 9 o'clock last night? นะครับ เมื่อคืนที่แล้ว 9 โมงนะครับ หรือ 3 ทุ่มตัวทีนะครับนะคำว่า 9 ในที่นี้คือ 3 ทุ่มนะครับ คุณกำลังดูทีวีอยู่ใช่ไหม แต่ yes ก็ yes I was ถ้า no ก็ no I wasn't แล้วบอกด้วยว่าทำอะไรอยู่ ถ้าไม่ได้ดูทีวีก็ I was talking on the phone ฉันกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ Were you riding your bike in the park last Sunday? นะครับ คุณกำลังปั่นจักรยานอยู่ใช่ไหมในสวนสาธารณะเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว Yes ก็ yes I was no I wasn't ก็บอกด้วยว่าไม่ได้ปั่นจักรยานแต่ I was playing volleyball with my friends ฉันกำลังเล่นวอลเลย์บอลอยู่กับเพื่อนๆ Were you eating breakfast at 8 a.m. this morning? นะครับ เช้านี้นะครับเมื่อ8โมงเช้าคุณกำลังรับประทานอาหารเช้าอยู่ใช่ไหม Yes I was หรือ No I wasn't I was catching a bus to the library ไม่หรอกฉันไม่ได้รับประทานอาหารอยู่ ฉันกำลังนั่งรถบัสไปห้องสมุด Were you surfing the internet all evening yesterday? นะครับ ตลอดทั้งเย็นเมื่อวานนี้นะครับ คุณกำลังเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่ใช่ไหม แต่ yes ก็ yes นะครับ ถ้า no ก็ต้องบอกด้วยว่า I was watching a film ไม่หรอกฉันกำลังดูหนัง Were you sleeping at midnight yesterday? เธอกำลังนอนหลับอยู่ใช่ไหมเมื่อเที่ยงคืนของเมื่อวาน Yes, I was หรือถ้า no, I wasn't ก็ให้อธิบายด้วยว่าทำอะไรอยู่ก็ I was reading a book เป็นต้นนะครับนะ คุณครูไปเร็วเลยนะครับ เขาบอกว่าให้ฟังแล้วก็ให้นำภาพนะครับ A ถึง D เพื่อที่จะเรียงเหตุการณ์ให้ถูกต้องตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามลำดับนะครับ อันนี้คุณครูเขียนให้แล้วนะครับ เหตุการณ์แรกคือภาพ D ภาพ B นะครับ เหตุการณ์ที่ 2 ภาพ D เหตุการณ์ที่ 3 ภาพ C เหตุการณ์ที่ 4 ก็ต้องเป็นภาพ A นะครับนะ ภาพ A ก็ดูภาพในหนังสือนะครับ อันนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไร ทีนี้ก็บอกว่า imagine นะครับ ให้จินตนาการว่า you witness ก็คือคุณไปประสบนะครับนะ แล้วก็ได้ให้การช่วยเหลือนะครับ ตามตัวอย่างที่ 5A ให้ใช้คำกริยานะครับ ใน list ข้างล่างนี้นะครับนี่นะครับ เพื่อที่จะเขียนอีเมลหาเพื่อนนะครับนะ pen friend ที่ติดต่อกันทางอีเมล หรือทางจดหมายนะครับ โดยให้บอกเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะครับ เช่น Dear สวัสดีเพื่อน you won't believe เธอไม่เชื่อ ไม่เชื่อใช่ไหมว่า what I saw yesterday ที่ฉันไปเห็นมาเมื่อวานนี้เห็นอะไรอะไรเล่าไป ก็เขียนสั้นๆ ดังนี้นะครับผม นั่นก็คือ Dear John สวัสดีจอห์น you won't believe what I saw yesterday เธออาจจะไม่เชื่อนะครับคำว่าเธอไม่เชื่อนะที่นี่ เธออาจจะไม่เชื่อนะครับว่าเมื่อวานนี้ฉันไปเห็นเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับนะ I was walking along the road ฉันกำลังเดินเล่นไปตามถนนสายหนึ่งนะครับ when suddenly และก็ทันใดนั่นเอง a fire broke out ไฟก็ไหม้ขึ้นมาทันทีเลยนะครับนะ A man was screaming for help มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังกรีดเสียงร้องเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ ตะโกนเสียงร้องนะครับ ไม่ใช่กรีดนะ <laughs> ผู้หญิงกรีด A neighbor called the fire brigade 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 ในที่นี้ก็คือคล้ายๆ fire fighter นะครับนะ fire fighter พนักงานเพลิง brigade ก็คือผู้ หน่วยช่วยเหลือ ภัยทางหน่วยช่วยเหลืออัคคีภัยนะครับนะ หน่วยช่วยเหลืออัคคีภัย ก็คล้ายๆพนักงานดับเพลิงนั่นเองนะครับ เพื่อนบ้านนะครับก็ได้เรียกหน่วยช่วยเหลืออัคคีภัยนะครับ When they arrive เมื่อพวกเขามาถึงนะครับ they climb up the window เขาก็ปีนหน้าต่างขึ้นไป to save him เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ชายคนนั้น Then แล้ว they put out the fire พวกเขาก็ดับไฟ So he was lucky to be alive ผู้ชายคนนั้นโชคดีเหลือเกินที่รอดชีวิตมาได้ Have to go now ฉันต้องไปแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ ตอนนี้นะครับ Talk to you later เดี๋ยวค่อยมาคุยกับเพื่อนใหม่นะจากเดวิด โอเคครับ give story นะครับ ให้บอกเรื่องราวในตัวอย่างที่ 5A นะครับ ให้ different ending นะครับ ให้แต่งโดยที่ตอนจบนั้นหักมุมหน่อยนะครับ แล้วก็ให้นำมาเล่าให้เพื่อนฟังก็แต่งใหม่สักสองสามบรรทัดว่า suddenly ในทันใดนั่นเองนะครับ there was a huge explosion ก็มีการระเบิดเสียงดัง ใหญ่ใหญ่เสียงดังอึกทึกนะครับนะ huge explosion เสียงดังดังก้องนะครับนะ and the building collapse แล้วก็ตึกนั้นก็ล่ม ตึกนั้นล้มทลายลงมาแหมพูดผิดพูดถูกนะครับภาษาไทย ล้มพังทลายลงมานะครับ Everyone was shocked ทุกคนนั้นช็อกเหลือเกิน The good thing นะครับสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ was that นั่นก็คือว่า there was no one in it นะครับ จบหักมุมหน่อยก็คือในตึกนั้นไม่มีใครอยู่เลยสักคนหนึ่งนะครับ โชคดีหน่อยนะครับ The good thing the good thing นะครับนะโอเคครับเป็นว่าจบหน้าที่
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.